สวัสดีค่ะช่อง eve aff อิงอลินเอแล้วนะคะวันนี้พี่เราจะมาเปิด เอ ที เค กับเรานะ ก็จะเป็นแบบของเล่นนะ แล้วก็ดราม่านะคะนี่ยังจมูกโอเคแยงเสร็จแล้วเอามาคน
มาดูกัน
พี่ถือให้หน่อยพี่
ไป
เอามาคนทำก่อน
เราก็จะ คน คนเสร็จแล้วก็มาเท
ติดไหมสีแดงสีแดงนะ ไม่ติดค่ะไม่ติดอืมเดี๋ยวให้ดู
ขีดเดียว
นี่ตรงนี้ ทีเดียวไม่ติด โอเคมาถ่ายให้พี่บ้าง มือเลอะ
ขอขอน้ำหน่อย
เดี๋ยวไปดูตอนพี่เราแยงจมูกเสร็จนะคะ ไฟนี่พี่เราจะคนเลเลยนะคะคนเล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 
คนเลยคนเลย คนเลยคนเลยเสร็จแล้วเทหน่อย
พี่จะตรวจแล้ว
เฮ้ยผิดด้าน เฮ้ยผิดด้าน
ติดไหมนะ เฮ้ยให้เขาดูดิ ติดไหมดูให้หน่อยอืม ไม่ติดนะชโย บ๊ายบา
ขีดอยู่ไหนอ่ะ
ย นี่
อ๋อไม่ใช่นี่เหรอ
บ๊ายบายอย่ากดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายปุ้ย อย่าลืมกดช่องอีแบบอีกช่องหนึ่งด้วยนะก็ช่อง อี อี Channel
อิงเฉยๆอิง
บายบาย บายบาย
เมื่อไหร่จะเสร็จบ๊ายบายยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
โอเคบายบายทุกคน ทุกคนบายบาย